ถูกพูดถึงเยอะนะคะตอนนี้สำหรับพล็อตเรื่องแปลกแหวกแนวไปหน่อยเหมือนกันแหละค่ะสำหรับซีรีส์สยองขวัญเรื่องอยากกลับบ้านนะคะนุ่นวรนุชค่ะรับบทนำร่วมกับซินดี้ศิรินยาแพรพิชาภาและตุ้ยธีรพัฒน์ค่ะจนทำให้อยากกลับบ้านขึ้นแทนอันดับหนึ่งของคอนเทนต์เอเชียในสตรีมมิ่งเจ้าดังไปแล้วนะคะโดยนี่ยังเป็นการรับงานแสดงเรื่องแรกของค่ายสตรีมมิ่งเจ้าดังด้วยที่ตัวของคุณนุ่นวรนุชเองเนี่ยได้ร่วมงานกับผู้กำกับหน้าใหม่นะคะอย่างวุฒิดนัยอินทรเกษตรค่ะซึ่งผู้กำกับเองบอกเลยนะคะว่าเป็นแฟนคลับของนางเอกคนดังมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันค่ะช่วงหลายปีมานี้นะคะได้เห็นผลงานการแสดงของนุ่นวรนุชกันทุกปีอย่างน้อยก็ปีละ1เรื่องค่ะซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเลือกรับงานเองหมดนะคะโดยมีหลักวิธีคิดในการเลือกงานแสดงเหมือนกันนะตั้งแต่เป็นนักแสดงอิสระมาคือที่สำคัญตอนนี้ค่ะสิ่งที่คิดถึงที่สุดก็คือการได้กลับไปเล่นหนังนะเพราะว่าไม่ได้เล่นหนังมาถึง17ปีแล้วนับตั้งแต่หนังผีนะคะเรื่องเปิงมารกลองหนังมนุษย์ค่ะ
คือตั้งแต่ที่มีโอกาสได้เป็นนักแสดงอิสระ ก็หลังจากนั้นก็คือเลือกเองทุกเรื่อง ก็อย่างแรกเลยนุ่นน่าจะเป็นเหมือนกันทุกๆคนก็คือ เลือกเรื่องที่เราอ่านแล้วเราชอบเราอ่านแล้วเราสนุกเราอ่านแล้วเราเห็นภาพว่ามันจะเป็นในทิศทางไหนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของขั้นตอนต่อไปว่าเอ๊ะเราเล่นกับใครนะใครกำกับแล้วโปรเจกต์นี้จะไปอยู่ในช่องทางไหนก็คือในทุกๆรายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจรับเลือกงานค่ะ ก็ทำมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าตอนนี้นุ่นรู้สึกว่าตัวเองก็ห่างหายจากภาพยนตร์ไปนานก็ถ้ามีโอกาสก็ยังอยากกลับมาเล่นภาพยนตร์อยู่ค่ะ จ้างได้นะ
ออกตัวแล้วนะคะอาจจะได้ชมเร็วๆนี้นะคะฝีไม้ลายมือดีทีเดียวอยู่วงการมานานจริงๆค่ะแล้วก็มีคำถามต่อว่านิยามของคำว่านักแสดงในมุมของนางเอกตัวท็อปอย่างนุ่นวรนุชคืออะไรนะคะเจ้าตัวตอบสั้นๆเลยนะคะง่ายๆเลยคือความมีวินัยมีระเบียบวินัยความรับผิดชอบในยุคนี้ที่อาจจะต้องปรับตัวกันหลายๆอย่างค่ะ